สวัสดีค่ะทุกคน เห็นบ่อิหยังนี่สิตำแมงจั๊กจั่นปั่นกินเด้อค่ะ นี่ใส่พริกลงไปสักสี่ห้าหน่วยเนาะ ของเด็ดของแซ่บเนี่ย
อืม
ใส่จั๊กจั่นลงไปค่ะ คั่วแล้วเด้อนี่เด้อ เด็ดปีกออกแล้วเด้อค่ะกับอันตีนมันเนาะ
อืม ตำ
มันสิยางคอเนาะ บ่ได้เด้อตำค่ะทีนี้ตำใส่หอมหัวแดงลงไปเด้อ
ตำจัก เนี่ยแจ่ว
โอ๊ย ขอบอกว่าแซ่บอีหลีค่ะนี่
แจ่วจั๊กจั่น
กินข้าวแซ่บแซ่บพู้นน่ะ เนี่ยตำแล้วบ่ ได้ที่ลงไปใส่
บักม่วง
มะม่วงส้ม
แม่แม่อันนั้นตำใส่อัน
อ่าใส่มะม่วงลงไป อันนี้คือ
ไอ้แม่
ผงชูรส
อะไรรู้ไหม
จะจีตำใส่หมูหมองแซ่บอีหลีอ่ะ
ผงนัวค่ะใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
ใส่ว่า
ใส่น้ำปลาร้าค่ะพู้นน่ะ
อืม
ตอนมันบ่อันนั้นเนาะแม่
ใส่ตอนลงไปนำเนาะ
อืม
บ่
เอาไว้จ้ำเอาไว้จ้ำ
บ่มีหนอนเนาะ
อืม
นี
โอ้เหี่ยซ้ำ
่ไปซื้อมาแต่ตลาดนัดนาพชัยเด้อค่ะ
มันสิหอม
หอมห่วย
ใส่ใส่นอกกุมลีนอกกุมลีเป็นคำไอเตย
ๆใส่น้ำตาลลงไปนำจักหน่อย อ้าว ได้เวลายวกค่ะบัดนี้
ตำ
ยวก ๆ ไปเลยพู้นน่ะ เว้ย ฝีมือขนาดเดะนี่พู้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่ กินกับข้าวนี่ลองคอขนาดเด้อค่ะเลย เอาตักจานมา ตักจานมาพู้นน่ะ เว้าไป กลืนน้ำลายไปค่ะ โอ้ แซ่บอีหลีเด้อค่ะ ตำจั๊กจั่นใส่กับบักม่วง
ซิมให้เบิ่ง ตำใส่กับบักม่วง
ตำแม่งอะไรหั่นนะ
อืม ไผมาบ่ทันพลาด อืม แซ่บ แซ่บ ซิมบ่ขึ้น
มันเกินอิ่มแล้ว
อื้อหือ หอมโปมๆ อื้อหือ